โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงาน Masterpiece ไปอีกหนึ่งลำ แม่ สีเสือนี่เขาเท่จริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดของมอเตอร์ไซค์ Touring เต็มระบบ แบบหล่อตัวจริง ถ้า เปรียบนี่ก็คงเป็นเรียกว่าเทพเจ้าแห่ง Touring อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันเลยทีเดียว นี่ครับดูเต็มเต็มลำกันก่อน เจ้านก Ducati นะครับ นี่ฮะ Multistrada วี โฟร์ Rally นี่เลย คันนี้ทำอ่าเช็คใช้คำว่า wrap แล้วกัน wrap สีมาแบบพิเศษเลย ไม่เหมือนใคร นี่ครับ จัดว่าเท่ นี่ ดูรอบๆคันกันก่อน นี่ครับ ด้านหลัง นี่ เตรียมตัวออกเที่ยวได้เลยสำหรับคันนี้ เออ โอ้โห เต็มระบบจริงๆ อ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันนิดนึงนะครับ มุมสูงสำหรับ อ่า คันนี้นี่หล่อมาก ปึ๊บ นี่ฮะ ภาพมุมสูง อ่า เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้อง ผมจะกลับกล้องนะ ให้มันเป็นแนว อ่า เรียกว่าแนวตั้งนะครับ เพื่อนๆจะได้ นี่ เซฟรูปนี้กันไว้ นี่ครับ รูปนี้เซฟไว้ได้เลย โอ้โห หล่อเต็มระบบ ฟืบ อ้าว เดี๋ยวเราดูมุมสูงด้านหน้ากันบ้าง เรียกว่าหล่อทุกองศาเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Ducati Strada วี โฟร์ นี่ครับ อ่า เหมือนเดิม เดี๋ยวจะกลับ มุมกล้องให้เป็นแนวตั้งนี่ ด้านหน้ามุมสูง เท่ๆเลยทีเดียว ปึ๊บ โอเค เรียกว่าจัดเต็มระบบแล้วก็ใส่แต่ของที่ อ่า เป็น อ่า ของที่จัดว่าตอบโจทย์การเดินทางนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เทพๆทั้งนั้น อ้าว อย่างแรกก่อนที่เห็นชัดๆเลยนะ ที่เห็นชัดๆก็คือ อ่า ชิวหน้านะครับ ตัวชิวหน้าลูกค้าเลือกใช้ของปูอิก นี่ครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชิวหน้า อ่า สองส่วนด้วยกันนะครับ มีส่วนแบบ lower กับตัว upper ตัวนี้ นี่ครับ เมื่อใส่ชิวหน้าของปูอิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันทำให้เจ้า อ่า วี โฟร์ ตัวนี้นะครับ ดูดุ ดูเท่ขึ้นมาอีกประมาณ สี่ห้า เบอร์เลยทีเดียว อ่า Crash bar ติดตั้งมาจากศูนย์บริการนะครับ กระเป๋านะกระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าสัมภาระเอาไว้ใส่เครื่องไม้เครื่องมือได้นะครับ และก็ช่วยเรื่องของอ่าป้องกันได้ด้วยนะครับ ป้องกันในส่วนของตัว crash bar แล้วก็ชุดไฟนะครับ ชุดไฟอ่าดูด้านหน้าครับ ชุดไฟเนี่ยลูกค้าเลือกใช้ สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว Denali นะครับ ตัว ดี สาม แล้วก็ Denali ดี สี่ นะครับ ดี สี่ ใส่ฟิลเตอร์สีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ฮะ เท่เลยทีเดียว ติดตั้งแตรเรียบร้อย แตรเป็นงานของเปียนะครับ เราทำขายึดพิเศษให้แล้วก็ติดตั้งให้บริเวณนี้เลยนะครับ เป็นแตรแต่ง อ่ะ ในส่วนของเจ้า Denali ชุดนี้ที่ใส่ให้กับเจ้า วี โฟร์ คันนี้เนี่ยนะครับ เราใช้เรียกว่าเป็น CAN bus นะครับ เป็นอ่าเป็น eZCAN นะครับ เป็น eZCAN ตรงรุ่นของ Ducati นะครับ Multistrada วี โฟร์ ตรงรุ่นเลย เมื่อเราใช้ตัว eZCAN ตรงรุ่นเนี่ยติดตั้งอยู่ใต้เบาะนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะ control ไฟนะครับ สามารถที่จะ control ได้จากตัวประกับนี่ฮะ ประกับเลยไม่มีสวิตช์จะไม่เห็นว่ามีสวิตช์ของตัว Spotlight นะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นอีกอย่างที่แนะนำมากๆอ่ะก่อนที่เราจะดูแสงกันนะ ก็ชุดจอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดจอ ซี จี นะครับ เป็น จี พี เอส นำทางนะครับของ ซี จี นะครับ พร้อมกับกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เป็นจอพร้อมกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็มีออปชันเสริมที่เป็นเรื่องของอ่า ที พี เอ็ม เอส ชุดวัดลมยางก็ใส่มาให้ด้วยในนี้นะครับ สามารถที่จะดูจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาจออีกด้านหนึ่งจอเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นจอที่บอกเรื่องของอ่าการหยดน้ำมันโซ่อัตโนมัตินะครับ หรือว่าเรียกว่าชุดหล่อลื่นโซ่อัตโนมัตินะครับ เป็นงานของ Scott Tyler ตัวนี้เป็นตัวรุ่น e-System นะครับอ๋อตัวนี้ตัวสวิตช์ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นสวิตช์รีโมทของอ่าเจ้าจอ ซี จี ตัวนี้นะครับ เป็นรีโมทสวิตช์ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราดูเรื่องแสงกันนิดหนึ่งปึ๊บนะครับปึ๊บอ่าเอาไปใกล้ครับเอาไปใกล้ใกล้นี่ก่อนนะนี่ก่อนนี่ก่อนอ่าดูหน้าจอนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอ ซี จี นะครับ ก็จะเรียกว่าเมื่อเปิดสตาร์ทมาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยสำหรับคันนี้ลูกค้า standby เป็นอ่าชุดอ่ากล้องหลังไว้นะครับ จะเห็นว่านี่คือหน้าจอของกล้องหลังนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนกล้องก็สามารถที่จะกดนะครับ เลื่อนปุ่มได้ประมาณนี้เลยนะครับนำทางด้วย จี พี เอส แล้วก็บอกเรียกว่าอ่าเป็นเป็นหน้าจอที่มี ความเร็วนะครับทิศทางแล้วก็ ที พี เอ็ม เอส นะครับก็คือชุดวัดลมยาง ตอนนี้เขาเตือนนะครับว่าหน้าเนี่ยสามสิบสามนะครับก็กระพริบแสดงว่าลูกค้าตั้งไว้สูงน่าจะเป็นประมาณสักสามสิบห้านะครับส่วนหลังเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่สามสิบห้านะครับ ปึ๊บ อ่าตัวนี้เล่น CarPlay ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ซึ่งเป็นตัว จี พี เอส นำทาง เอ๊บนี่ครับอ่าเรากลับมาโหมดที่ Standby ถ้าสนใจหรือใครอยากดูรายละเอียดเจาะลึกรีวิวเจาะลึกของตัว ชุดกล้อง ซี จี นะครับอุปกรณ์ของ ซี จี ชุดนี้พร้อมกับตัวรีโมทเนี่ยทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ส่งรายละเอียดที่เราทำรีวิวเจาะลึกไว้ให้นะครับเดี๋ยวส่งให้ชม อ่าปรับเป็นโหมดกล้องหลังก่อนนี่นะครับส่วนตัว ชุดวัดชุดหยอดน้ำมันโซ่อัตโนมัติของ Scott Tyler ก็เช่นกันนะครับเรามีการทำรีวิวเจาะลึกกันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูตัว body ของเขาก่อนด้านนี้ นะครับ body ของเขาเราซ่อนไว้บริเวณนี้ นะครับ อ่าน้ำมัน Scott Tyler นะครับจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นโซ่อัตโนมัตินะครับน้ำมันแบบชนิดพิเศษนะครับจะไหลลงมาที่ระบบสายท่อยางที่เราเดินเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หยดน้ำมันไปตามคำสั่งของเราที่เราตั้งค่าไว้นะครับแบบอัตโนมัติแต่เขาจะไม่หยดถ้าไม่มีแรงสั่นสะเทือนที่ตัวสเตอร์ในความหมายก็คือสตาร์ทเครื่องแล้วจอดอยู่กับที่น้ำมันไม่หยดครับต้องวิ่งน้ำมันจึงจะหยดแล้วหยดตามค่าและตามปริมาณที่เราตั้งไว้ให้นั่นเองจะหยดมากหยดน้อยก็แล้วแต่ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วในส่วนของคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Scott Tyler เนี่ยก็คือว่าเวลาที่ติดตั้งเนี่ยนะครับแนะนำให้ทำความสะอาดโซ่ นะครับทำความสะอาดโซ่ให้ใหม่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วจึงติดตั้งเพื่อให้น้ำมันของตัว Scott Tyler เนี่ยเขาเข้าไป เคลือบทุกข้อต่อนะครับได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมันจะทำให้เขาช่วย ยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้เป็นอย่างดีซึ่ง Scott Tyler เนี่ยเคลมว่า สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้ถึงเจ็ดเท่าเลยทีเดียว มาดูเรื่องแสงไฟ นะครับดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัว Denali นะครับข้างบนเป็น ดี สาม นะครับข้างล่างเป็นอ่า ดี สี่ นี่ฮะ โอเคมาดูแสงด้านนี้ครับ นะครับแสงส่วนในส่วนของตัวแสงไฟที่เราตั้งค่าไว้ให้ลูกค้านะครับตัว Denali สามารถที่จะปรับได้สิบระดับนะครับปรับโหมดหรี่นะครับได้สิบระดับเลยทีเดียว อ่าตอนนี้เราเปิดไว้ให้เป็นทำเป็นรีวิวก่อนนะครับซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าความอ่าเข้มของแสงได้ที่ตัวอ่า switch control นี่ครับตัวสวิตช์ตัวนี้ อ่าเบื้องต้นปึ๊บอ่ะจับเลย ชึบ อ่านะครับการกด ของตัว Multistrada นะครับเรากดที่ตัวลบตัวเซตตัวนี้ครับนะครับกดค้างจนตัวชุดไฟชุดที่หนึ่งเขาตอบรับอ่าเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เปิ๊บเปิ๊บอ่าชุดไฟชุดที่หนึ่งคือชุดล่างเขาตอบรับแล้วเดี๋ยวดูแสงข้างหน้าครับเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บอ่าดูข้างหน้าเลยดูข้างหน้าดูข้างหน้า นะครับเราสามารถที่จะลดแสง เพิ่มแสง ทั้งหมดได้สิบระดับนะครับ นี่ อ่านะครับได้สิบระดับทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะเซตตัวเองนะ โอเคอ้าวทีนี้ผมจะปรับแสงของชุดบน นะครับกดปุ่มเดียวกันแต่กดด้านบน โอเคนะครับแล้วก็ลดแสง นะครับแล้วก็เพิ่มแสง ตรงนี้ได้เลย อ่า ปึ๊บ โอเค สปอตไลท์ของ Denali อย่างที่บอกว่าเขาใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเป็นชุดกล่อง control ตรงรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโหมดในการทำงานของเขา นะครับเขาสามารถที่จะตบไฟได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวปรับแสงเพิ่มก่อน ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ แล้วก็เขามีการเชื่อมต่อกับระบบของแตรด้วยถ้าเรากดแตรนะครับไฟสปอตไลท์จะกระพริบให้ด้วยนั่นเอง ก็ถือเป็นฟังก์ชันที่ เรียกว่าเจ๋งเลยทีเดียวในส่วนของตัว Multistrada นะครับอย่างที่บอกว่าชุดกล่อง control EasyCAN เราซ่อนไว้ให้ที่ใต้เบาะเรียบร้อยนะครับอ่ะมาที่พระเอกของงานนะครับในวันนี้ก็คือชุดกล่องข้าง นะครับ ชุดกล่องข้างชุดนี้เป็นงานของ จี วี อิตาลีนะครับรหัสของเขาคือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดกล่องข้างใหม่ล่าสุดรหัสของเขาคือ จี วี วี สามเจ็ด นะครับ จี วี วี สามเจ็ด โฉบเฉี่ยวดูล้ำเลยทีเดียวนะครับใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนั่นเพื่อนนะ อ่า เป็นกล่องข้างแบบเปิดข้าง นะครับปึ๊บกด กดปุ่มครับนี่ฮะ อ่าเปิดข้างออกมานะครับ เน้นย้ำกันอีกนิดนึงว่าถ้าเรากังวลเรื่องสัมภาระที่ว่าจะหล่นออกมานะครับก็ควรจะต้องหากระเป๋า อ่ากระเป๋าที่เป็น inner แบบนี้ครับเอาทรงให้มันใกล้เคียงก็ได้เหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับเขาก็พยายามไปหากระเป๋าที่มันทรงใกล้เคียงกันนะครับมาใช้เป็น inner นะครับอ่าดูด้านในของเขานิดนึง นี่ฮะ สายรัดกันกระแทกนี่ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย แบบนี้ครับ อ่า ปึ๊บ ตัวนี้ จี วี นะครับก็เรียกว่ามีโมเดลอยู่นะสำหรับกระเป๋า inner ชุดนี้นะครับแต่ยังไม่มีการนำขายนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะเพื่อนนะปึ๊บอ่าล็อกเรียบร้อย นะครับปิดฝาครับ กดปุ่มล็อก นะครับ เป็นอ่าระบบล็อกแบบสองจังหวะนะครับแตะล็อก ดูอีกทีนะครับแตะตรงคำว่า press เนี่ยฮะแตะ อ่าแตะเข้าไปก่อนแล้วล็อกนี่ฮะอ่า นะครับแล้วล็อกแล้วก็ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเราจะเอากระเป๋าหรือกล่องออกจากตัวรถนะครับไขกุญแจปลดล็อกครับกดปุ่ม ปึ๊บนะครับอ่ะกดกดล็อกก่อน อ่ะแล้วกดปุ่มตัวนี้ครับ ปึ๊บนี่ แล้วยก เป็นกล่องเป็นกล่องข้างแบบ Quick Release อีกหนึ่งรุ่น นี่ฮะ เราจะเรียกว่าเป็นกล่องข้างหลังเว้าก็ได้ นะครับ สิ่งสำคัญสำหรับชุดกล่องข้างชุดนี้เนี่ยจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ rack เว้า นะครับแล้วก็ระบบล็อกต้องเป็นระบบ monokey ของ Givi เท่านั้นนะครับชุด rack ข้างชุดนี้เนี่ยถ้าจัดทำโดย Panther นะครับทำตรงรุ่นให้แบบแข็งแรง Heavy Duty เลยนะครับจุดยึดมีทั้งหมดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ สี่ จุดด้วยกันนะครับแข็งแรงเลยทีเดียว นี่ฮะอ่ะ ด้านในสิ่งสำคัญในการทำชุด rack ชุดนี้ขึ้นมานะครับชิ้นที่หนึ่งคือก่อนนะครับว่าเรามีในส่วนของตัว Heat Protection นะครับก็คือเป็นแผ่นปิดกันความร้อนที่ว่าข้างขวาเนี่ยเขามีท่อไอเสียนะครับตัว Adapter Plate นะครับที่เราขึ้นเป็นชิ้นงานขึ้นมาให้เลยหนึ่งชิ้นแบบนี้ครับ นะฮะทำตรงรุ่นให้กับคันนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ขาของ rack เนี่ยไปจับ มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับเสริมความแข็งแรงด้วยชุด ค้ำนะครับชุดค้ำตัวนี้จะช่วยเรื่องของการ balance น้ำหนักแล้วก็ช่วยพยุงในตัวในในส่วนของตัว rack นะครับตัว plate บนเป็น plate บนเข้ารูป นะครับตัดมาเฉพาะ วี โฟร์ คันนี้เลยนะครับและก็แน่นอนครับว่าจำเป็นจะต้องมีชุดค้ำหลังกันโคลงตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้ว่าเวลาที่เราใส่สัมภาระเนี่ยตัวกล่องมันจะโคลงไกลซ้ายขวานั่นเอง นะอันนี้กล้องหลังของ ซี จี ติดตั้งให้แบบนี้ อ่าเวลาใส่กล่องข้าง กลับนะครับอ่ะ นี่ฮะใช้ระบบล็อกนี้นะครับใส่ ปึ๊บ นะครับแล้วก็ดันตัวกล่องเมื่อเข้าล็อกด้านล่างแล้วเนี่ยดันตัวกล่องซึ่งเขี้ยวล็อกเขารออยู่นะครับดันตัวกล่องเข้าไปเลย one two three อ่ะทีนึงออกแรงหน่อย นี่เลย เป็นกล่องแบบล็อกเร็วและปลดเร็วแบบพลาสติก เอ บี เอส อีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับการเดินทางเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูความกว้างของเขานิดนึงนะครับว่า ความกว้างของตัวกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูความกว้างกระจกกันเนาะ สำหรับกระจกมองข้างคันนี้เนี่ยกว้างประมาณหนึ่งเมตร นะครับอ่ากล่องข้าง ติดตั้งแล้วรวมเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับกว้างหนึ่งเมตรสิบ นะครับหนึ่งเมตรสิบในความหมายก็คือนะครับ ออกจากเรียกว่าปลายแฮนด์เนี่ยมาข้างละประมาณห้าเซน นะข้างละประมาณห้าเซนถ้าเราเลี้ยวสุด ดูระยะครับ ดูระยะนี่ฮะ อ่าเราสามารถที่จะกะได้ด้วยการใช้สายตา นะครับในการกะ ว่าประมาณหนึ่งฝ่ามือจาก crash bar หรือกระเป๋าหน้า นะครับแต่อย่างที่ย้ำนะว่ากล่องข้างชุดนี้เป็นกล่องข้างสำหรับการเดินทางโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแล้วมันถอดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนักกับการใช้งานในเมืองนะครับ การท่องเที่ยวใน ช่วงเทศกาลก็เช่นกันนะครับอาจจะต้องวางแผนแล้วก็เรียกว่าดูถนนหนทางที่เราจะไปนิดนึงว่า รถติดขนาดไหนนะครับเพราะว่าเจ้า วี โฟร์ คันนี้เมื่อใส่กล่องข้างเข้าไปแล้วเนี่ยมีความกว้างหนึ่งเมตรสิบนะเพื่อนนะหนึ่งเมตรสิบนะครับแต่เขาลู่ลมอ่ะอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับว่าเมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยคนซ้อนสามารถนั่งได้แบบปกติไหม เออ ครับ ชึบอ่ะ นะครับคนซ้อนสามารถนั่งได้ปกติ เลย อ่าแล้วก็พยายามที่จะทำเราพยายามที่จะทำเป็นกล่องเนี่ยแคบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็ต่ำที่สุดเพื่อให้ balance รถเนี่ยอ่าไม่เสียสมดุล นะครับ ชึบ เรียบร้อย สนนราคานะครับชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับอุปกรณ์ที่ใส่ทั้งหมดสำหรับคันนี้ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ไปให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้คันนี้ต้องเอาไปส่ง เอ่อที่ย่านประเทศรังสิตแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ